สวัสดีเด้อ
ฮอดแล้ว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 พี่น้อง
พัทยาใต้ครับผม
นี่พาด โอ้ ภาษาพัทยากันนะ
ต้องมาจากไหน
ไม่บอกฝรั่งตัว
แต่ว่าไทยก็ยังบ่ค่อนของอยู่เลย
ยูรีนี่เป็นคนที่เว้าภาษาอังกฤษเก่งครับพี่น้อง
โล
เออ ทักทายทักทายพี่น้อง
โล ยังต่อไรวะ
เขารู้คือกัน นี่มาแล้วป๊าดร้านบางอย่างดีพี่น้อง เบิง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  บรรยากาศดีมากครับผมพี่น้อง อย่าลืมนะครับมาแรง คืนนี้เรามีกลุ่มปิด อี พี พิเศษนะครับผม
ใช่
มาลุ้นกันพี่น้องสิหลายบ่พัทยาเขา
สคริปต์เปลี่ยนใหม่ด้วยนะครับผมสคริปต์นี้เปลี่ยนใหม่ด้วย ครับผมกะ อย่าลืมรอติดตามนะครับผมตอนนี้กะกำลัง setting เวทีครับผม setting เวทีปื๊ด ลานเฮาออนซอน
เออ
ฟุตบาทนะครับผม
นั่งเลยปะเนาะ
นั่งเลยครับผม
ข้างนี่ครับข้างอัน ข้างจังก่อน โรงละครเทพประสิทธิ์นี่แม่นปะนี่บอกครับโรงละครม่านแม่นล่ะ โรงละครครับ ตรงนี้เลย
ผู้ใดอยู่ใกล้มาให้กำลังใจนะครับผมมา เบิ่งสาวโตเกียวมิวสิคได้นะครับ
โอ้คืองามเลยปะ มองสิ
โอ้รถดัง รถตูดตูดอากาศเลยนะครับ
ตู้ทึบ ครับพี่น้องเมื่อแรงอย่าลืมเด้อครับผมเรามีกลุ่มปิดนะครับ มีกลุ่มปิด อี พี พิเศษเด้อพี่น้อง ดูได้เฉพาะวันนี้วันเดียวนะครับผม มาผู้ไทยกับแม่แล้วตั้งกล้องเรียบร้อยแล้ว หมายถึงเอาลงรถแล้วก็ตั้งกล้องแต่ว่ามันติดต่อสายต่ออย่างเนาะบ่าวผู้ไทยตั้งกล้องเรียบร้อยแล้วบ่ เรียบร้อยแล้วแต่ว่ามันได้ตั้งสายตั้งอย่างพี่น้อง โอ้ย ฟ้าลมสวยๆเลยยูริ
ได้ครับลมสวยๆมากตอนนี้ครับ ลมเย็นสบาย
ไหนมายืนกลางก็ดูมายืนกลางก็ดูป้า เจอเลยครับคืนนี้มา โรงละครเทพประสิทธิ์มั้งครับเพื่อนว่าโรงละครเทพประสิทธิ์ครับผมเดี๋ยวไปใบเสาไฟโอ้ใบได้ใบได้ มันบ่มีไฟ บรรยากาศนะครับป่าป่ามาครับมาเด้อไปแรงพี่น้อง ผู้ใดอยู่ไกลบ่แม่ค่อยเป็นหมัน เออ มาแรงนี่ สคริปต์ใหม่นะครับเป็นอ่าสคริปต์โชว์ในเมืองกรุงนะครับผม หาชั่วโมงเข้านี่สคริปต์ใหม่พี่น้องว่าเพิ่งกันนี่เป็นยังไงครับผม ฝากซื้อบัตรจองตั๋วด้วยนะครับผู้ใดที่มาบ่ได้ครับผม
วัดจองตั๋วนะครับผมสำหรับผู้ใดที่อยู่ไกลครับที่พิเศษเขาครับหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทนะครับผมรับชมโตเกียวมิวสิคห้าชั่วโมงครับผมห้าชั่วโมงเต็มแต่ว่าวันนี้เริ่มหนึ่งทุ่มนะครับ
โอ้คุณเล่นเร็วเดี๋ยว
เฮ้ยมือนี้เขาเรียนเร็วดิครับผมเริ่มหนึ่งทุ่มถึงเที่ยงคืนครับผม
เห็นแจ้งบ่มื้อนี้
โอ้ยครับ
แจ้งเด้
สุดยอดนะครับผม
มื้อนี้เล่นแจ้งครับพี่น้องเพราะว่าอีหยัง เปิดหยัง เปิดไฟเล่นนะครับ
ผมตามมาทัน้
โอ ย ถึงแจ้งครับพี่น้อง ซื้อบัตรจองตั๋วครับหลังเวทีกะ ศิลปินเขากับทยอยมากแล้วครับผม มาเลยมื้อนี้จวดจ้าดฟาดบึ้มครับผมมื้อนี้ ซองเอียง
ยืนซุ่มนุ่มยังกันครับ
เออไปเบิ่งกันหน่อยเฮาไปเบิ่งกันหน่อย
ศิลปินนะครับศิลปินโตเกียวมิวสิกวันนี้มาทุกคนนะครับผม
นี่ไม่ตกครับฝนไม่ตกครับผม
ไม่ตกนะครับผมบรรยากาศดีเลย
ปักละไว้
เฮ้ยปักบ่ปักกับบ่ตกครับผมมื้อนี้
หันปักดิ
เป็นฟังนี่ความโลดครับ
พี่พี่ขอทางพี่ นี่ กำลังกำลังกลางกัน จุดกลางเตียด
กลางเต็นท์
กลางเตียนบอกโอ้
นี่นะครับ
อา ใจกันใจกันใจกัน
โตเกียว
เออ ปาดคู่ชิ้นจุงไหม เป็นผู้เฒ่าพี่น้องเออ เอาซื้อมาอย่างกันซื้อมาบ่กลางเองนั่นเต้น
ใจกลางจะได้ก็ยังมาค่านมค่านม
ค่าบัตรค่าบัตรพัทยาน่าจะร้อย
แปดสิบ
ร้อยสี่สิบถึงร้อยแปดสิบ ประมาณนี้ครับผมบอพัทยา ใครรู้ตอบหน่อยป่ะ เมื่อคืนเน็ตมันตัดครับเมื่อคืนปลาบูไทยครับยูซื้อเน็ตกับตัด
ไปกันต่อกับน้องยูริโตเกียวมิวสิกกันแล้วกันครับผม ผู้อยู่ทั้งนอกซื้อบัตรซื้อตั๋วเข้ามาเด้อพี่น้องเด้อ เหมือนดินกับฟ้าที่ลูกชาวนาบางอาจคิดมารักเจ้า น้องเป็นเช่นฟ้าเพื่อมาผูกเขาให้ดินจมเงา ชั่วครั้งชั่วคราวก็ไป เที่ยวยวนทวิน หลอกให้ดินคิดว่ายุพินมีใจ เหลือตัวไม่มองดูเงา ไม่เจ้าฟ้ามากลองได้ ดินเฝ้า เอาใจ สุดท้ายฟ้าก็ไปไกลดิน ความหวังสิ้นเราเรียนมันต่ำมีกำอยู่และก็แนวฟ้าเพิ่นสูงหมายสีมงละดึงเพิ่นมาหาเปิดปัญญาบ่เอามาได้อันตัวไอ้คือเด่นบัดขานั่งเป็นดังฟ้าคุณค่าตั้งกันเนอ นับวันยิ่งมองเส้นทางเงินทองสองเรามันต่างกันยศดีนาญาติการาวันน้ำปนน้ำมันไม่อาจไปกันได้เลยแล้วเธอก็หายเมื่อเจอผู้ชายที่เจ้านั้นควงคู่เชยพี่มองเจ้าเดินไกลห่างไม่อาจเหนี่ยวรั้งได้เลยก้อนดินเฉยเฉยก็เลยก้มกินน้ำตา ดินก็ฝากก็นกกับกำมาเดินในคนยางหลงตั้งโซกัวบ่หูสนีเจ้าจากพี่มตีอุ่นพ่อน้อยดินยังคอยคิดถึงคนฝ่าไปสลาดาเวหาสุขส่งยามาลงสู่เปื่อนดินสิเปื่อนเป็นสี ไปดีเถิดฟ้า จะจะได้น้องมาเคียงไกลขอบคุณที่การครั้งหนึ่งเจ้าโน้มเรื่องมาร่วมเคียงเรียนได้ พอเจ้าลาไกลดินไม้นินทาฟ้า เลย ขมเอ่ยคนเคยเคียงไกลขมเอ่ยคนเคยเคียงไกลยามนี้ไกลใจอายบ่ว่าน้องมันเป็นคือดินและฟ้าคุณค่าเป็นต่างกันเมื่อถึงวันเจ้าเลยไกลพี่เขาใจดีพี่ก็เลยไม่ว่า แค่แล้วแล้วมา ก็บุญแล้วเออเออ
ใครที่อยู่ด้านนอกนะครับผมใครที่อยู่ทางบ้านรีบซื้อบัตรซื้อตั๋วกันเข้ามาแล้วกันครับผมวันนี้เริ่มเร็วเป็นปกตินะครับ ปกติจะเริ่มสามทุ่มวันนี้เริ่มตั้งแต่ทุ่มหนึ่งเลย